สั่งท่านปลัดได้มีการรายงานเรื่องของการดูแลประชาชนเกี่ยวกับเรื่อง PM 2.5 ยังไง
เมื่อเช้าก็เพิ่งคุยกันนะครับท่านปลัดก็ขึ้นมาอยู่ในพื้นที่ภาคเหนืออยู่ ก็ยืนยันมาว่าในเรื่องของ การดูแลสุขภาพ นะครับ กระทรวงสาธารณสุขสั่งเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่ในเรื่องของทั้งยา ส่วนใหญ่เนี่ย เราต้องเตรียมทั้งยาฉีดขยายหลอดลมด้วยอะไรด้วยเพื่อให้ ไม่เกิดอาการบล็อกนะครับ
ในส่วนของหน้ากากนะคะหน้ากากที่ป้องกัน PM 2.5 โดยเฉพาะเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขมี support ทางสาธารณสุขจังหวัด
หน้ากาก ก็คงจะต้อง support ไปในพื้นที่ที่มีความสุ่มเสี่ยงนะครับ
ค่ะอันนี้เตรียมคือปฏิบัติพร้อมได้ทันทีเลยไหมคะเพราะว่าเหตุการณ์
ทาง ตอนนี้ก็ทางปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้อยู่ในพื้นที่อยู่แล้วเดี๋ยวท่านก็คงไอ้เรื่องตรงนี้ท่านตัดสินใจได้อยู่แล้วนะครับ
ในส่วนของโรงพยาบาลนะคะที่แบบว่า
โรงพยาบาลมีความพร้อม
จะมีพื้นที่คือมีพื้นที่ห้องปลอดฝุ่นหรือพื้นที่ safe zone สำหรับผู้ป่วยที่มีอาการ
มีฮะท่านบอกว่า ที่ได้คุยกันเมื่อเช้าก็คือในส่วนที่เป็น ผู้ป่วยที่มีอาการเหล่านี้ก็จะมีห้องแยกมีการเตรียมเรื่องของเครื่อง กรองอากาศนะครับเพิ่มมากขึ้นเป็นพิเศษ แล้วก็ ในเรื่องของ การดูแลผู้ป่วยอย่างใกล้ชิด แต่ว่าตอนนี้จำนวนผู้ป่วยยังไม่เพิ่มยังไม่ที่มาโรงพยาบาลนะ ยังอยู่ในระดับตรงภาคเหนือก็ประมาณ 4,000 กว่ารายต่อสัปดาห์นะครับก็ยังอยู่ ใน ส่วนที่ยัง ให้การบริการได้โดยที่ ไม่มีปัญหา ที่ ในเรื่องของทรัพยากรมากนัก กระทรวงสาธารณสุขก็พยายาม ดูว่า ในช่วง ปลายเหตุเนี่ยอย่าให้มันมีปัญหาอะไรเพิ่มมากขึ้น โอเคมีอะไรก็ว่า
เรื่องการเมืองนิดนึงได้ไหมคะ
อ่าฮะ
ไม่ต้องถึงวัน10 ขีดแต่ถามได้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของ การเคลื่อนไหวของคุณทักษิณ ที่จะกลับมารับโทษ
แล้ว <laughs> เกี่ยวอะไรกับผมอะ
มันจะมีความมันมีการมองกันว่ามันจะเป็นการเรียกคะแนนสงสารเรียกคะแนนนิยมนะคะให้ประชาชนเนี่ยกลับมาเลือกพรรคเพื่อไทยแล้วก็มากยิ่งขึ้น
ผมว่าถ้าทุกอย่างอยู่ในกรอบของกฎหมายเนี่ยนะครับทุกคนทำได้หมดแหละครับ แล้วก็ ไม่มีใครที่จะตอนทุกวันนี้ก็ไม่ได้มีใครที่ จะบอกว่า คนไทยคนไหนห้ามเข้ามาในประเทศไทยนะฮะ ผมว่ามันก็มีกรอบของกฎหมายใคร อยู่ใน กรอบไหนเงื่อนไขไหนก็ถ้าอยู่ปฏิบัติตามกฎหมายเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไป วิพากษ์วิจารณ์อะไรหรอก ขอให้ทำถูกกฎหมาย
ในมุมมองของท่านนะคะ เรื่องโพลต่างๆ ตอนนี้เราขึ้นบ้างลงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ เราให้ความสำคัญมากน้อยแค่ไหน
เรื่องโพลมันก็เป็นตัวชี้วัด ยิ่งมีโพลแล้วโพลให้มันแตกต่างกันเราก็จะสามารถประเมิน นะครับว่า ข้อแตกต่างนั้นมันเกิดมาจากอะไรแล้วก็ไปแก้ปัญหาได้ตามจุดก็ดีแล้ว นะครับ ในส่วนของพรรคภูมิใจไทยเองเราก็ทำโพล ในพื้นที่ด้วยทำโพลของพรรคด้วย โพลประสบการณ์ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามโพลตาม พื้นที่เนื้อที่สื่อสารมวลชนต่างๆเราก็มาประเมิน นะครับ ประเมิน อะไรอ่ะความน่าจะเป็นอะไรทั้งหลาย แล้วก็แก้ไขปัญหาไปไม่ใช่เป็นสิ่ง ที่ จะต้องมีความวิตกกังวลอะไร โอเคนะ
สรุปแล้วลาครม.ได้
เนี่ยเดี๋ยวจะไปถามในที่ประชุมครม.ไปเลยดีกว่ามั้ย มีใครอยู่ข้างบน อ๋อเหรอเอางั้นเดี๋ยวขึ้น
จากรถไฟฟ้า